ดีค่ะ พี่ทิพย์พี่ทิพย์ ถึงเที่ยงครึ่งค่ะ หนึ่งชั่วโมงใช่ ไม่ตรงกับของ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ใช่มีหนึ่งชั่วโมง ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงค่ะสี่สิบนาที เริ่มเลยไหมคะ สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ พี่ๆน้องๆชาวองค์การเภสัชกรรมทุกท่านค่ะ และลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะ GPO Healthy Care ร้านขายยาองค์การเภสัชกรรมค่ะ ดิฉันนางสาวปณิสราวงศ์สวัสดิ์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมสาระความรู้สุขภาพ Wednesday Pay Talk ของเรานั่นเองค่ะ สำหรับวันพุธนี้นะคะ เป็นวันพุธที่พิเศษมากเลยค่ะ เรามีหัวข้อที่น่าสนใจนะคะ และเข้ากับเดือนเทศกาลแห่งความสุขตอนนี้มากๆเลย นั่นก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ ไหนใครที่ช่วงนี้กำลังหาของขวัญให้กับคนรักพิเศษอยู่บ้างไหมคะ หรือใครที่มีกิจกรรมงานเลี้ยงปาร์ตี้ งานปาร์ตี้เยอะแบบนี้เราต้องสวยสดใสหน้าเต็มใช่ไหมคะ หัวข้อสาระความรู้วันนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ กับ Wednesday Pay Talk ในหัวข้อสวยสดใสต้อนรับปีใหม่ค่ะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากเภสัชกรหญิงธนัทพรนาคประกอบ เภสัชกรประจำ GPO Healthy Care ร้านขายยาองค์การเภสัชกรรม สาขากระทรวงสาธารณสุข หรือเภสัชกรเฟิร์นสุดน่ารักของเรานั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเภสัชกรเฟิร์นค่ะ
ค่ะสวัสดี สวัสดีทุกท่านนะคะเฟิร์นนะคะเป็นเภสัชกรหญิงนะคะธนชพรหน้าประกอบนะคะวันนี้นะคะก็จะมาบรรยายในหัวข้อเรื่องนะคะสวยสดใสต้อนรับปีใหม่ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะวันนี้เดี๋ยวเฟิร์นขอพูดเลยละกันนะคะ ค่ะเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนธันวาคมแล้วนะคะ เป็นเดือนสุดท้ายของปีนะคะ ไหนมีใครหลาย ๆ คนนะคะกำลังมองหาของขวัญให้กับคนที่เรารักอยู่หรือไม่คะวันนี้นะคะเฟิร์นก็มีไอเดียของขวัญปีใหม่นะคะ ที่จะมาแนะนำให้กับทุกท่านกันนะคะ มาเริ่มที่ไอเดียของขวัญชิ้นแรกกันนะคะ นั่นก็คือสกินแคร์ค่ะ ในช่วงธันวาคมนะคะ เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ หลายคนนะคะพบกับปัญหาผิวแห้งนะคะ ฉะนั้นนะคะการเลือกหาของขวัญนะคะ ที่เป็นสกินแคร์ที่ตอบโจทย์ปัญหาผิวแห้งนะคะ ก็เป็นของขวัญนะคะที่ผู้รับนะคะ จะต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ ในปัจจุบันนะคะก็มีผลิตภัณฑ์นะคะที่ ตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาผิวแห้งอยู่มากมายนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะขอพูดนะคะถึงผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้นะคะ ทุกคนทราบไหมคะว่าคือผลิตภัณฑ์อะไร ใช่แล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์จากสารสกัดจากเมล็ดกัญชงค่ะ สารสกัดจากเมล็ดกัญชงนะคะ มีสารสำคัญคือแคนนาบิไดออลนะคะ ที่มีประโยชน์นะคะ จะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ บรรเทาอาการอักเสบของผิว ชะลอริ้วรอย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ อีกทั้งยังปกป้องนะคะ ผิวของเราจากรังสี ยู วี เอ และก็ ยู วี บี นะคะ ซึ่งเป็นตัวการสำคัญนะคะ ที่จะทำร้ายผิวของเรานะคะทำให้เกิดปัญหาผิวหมองคล้ำได้นะคะ อีกทั้งตัวสารสกัดจากเมล็ดกัญชงอะค่ะ ยังเสริมสร้างผิวของเราให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ สารสกัดนะคะจากเมล็ดกัญชงเนี่ยถูกนำมาเป็นเครื่องสำอางต่างๆ มากมายนะคะ โดยนะคะมีการพัฒนาแล้วก็วิจัยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัว facial oil ค่ะ น้ำมันบำรุงผิวหน้านะคะ body oil ค่ะ น้ำมันบำรุงผิวตัว ลิปบาล์มนะคะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากของเราค่ะ แล้วก็ตัว hand cream ค่ะ ครีมบำรุงผิวมือนะคะทำให้มือของเราค่ะนุ่มน่าสัมผัสนะคะทำให้คนรักเนี่ยอยากจับมือของเรากันเลยทีเดียวค่ะ มาถึงสารสกัดนะคะตัวต่อไปนะคะที่นิยมใส่ในเครื่องสำอางนะคะมีนั่นก็คือตัว hyaluronic acid นะคะ ตัวไฮยาลูรอนนะคะเป็นสารสำคัญนะคะที่หลายๆคนนะคะมองหาในเครื่องสำอางนะคะ เพราะว่าตัวไฮยาลูรอนเนี่ยมีคุณสมบัตินะคะ ในการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บกอบความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะทำให้ผิวอิ่มน้ำผิวดูอิ่มฟูดูกระชับ และยังช่วยเติมเต็มปัญหาผิวต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในหลาย ๆ แบรนด์นะคะ ก็จะเรียกกันว่านะคะครีมไฮยาหรือว่าเซรั่มไฮยานั่นเองค่ะ มาถึงสารสกัดตัวต่อไปนะคะที่ มีความฮอตฮิตอยู่ในช่วงนี้เลยนะคะที่ช่วยนะคะในเรื่องของการรักษานะคะผิวทำให้ชุ่มชื้นนะคะนั่นก็คือตัวเซรามายค่ะ ตัวเซรามายอะค่ะเป็นกรดไขมันนะคะที่มีอยู่ในผิวชั้นนอกของเราค่ะตัวเซรามายเนี่ยจะมีความจำเป็นนะคะต่อการเสริมสร้างประการผิวและก็ความชุ่มชื้นของผิวค่ะหากผิวของเรานะคะไม่มีตัวเซรามายเนี่ยก็อาจจะมีอาการแห้งคันและก็ระคายเคืองได้ค่ะ ตัวเซรามายนะคะมีประโยชน์ในการเสริมสร้างความแข็งแรงของเกาะของชั้นผิวเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะอีกทั้งยังช่วยลดเลือนริ้วรอยได้อีกด้วยค่ะ ถ้าหากนะคะผู้รับของขวัญของเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราควรจะเลือกเอ่อเครื่องสำอางแบบไหนให้เขาดีนะคะก็แน่เลยแน่นอนเลยก็ต้องเป็นเครื่องสำอางนะคะที่มีสารสำคัญนะคะในส่วนของช่วยลดริ้วรอยนะคะชะลอวัยค่ะซึ่งสารสำคัญที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะนั่นก็คือสารสกัดจากขมิ้นชันค่ะสารสกัดจากขมิ้นชันนะคะมีสารสำคัญเป็นสารในกลุ่มเคอร์คูมินอยด์ค่ะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบช่วยทำให้ผิวนุ่มลดแบคทีเรียที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดสิวนะคะช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสมากขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะจะขอพูดถึงวิตามินนะคะที่มีส่วนในช่วยบำรุงผิวของเรานะคะที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือวิตามิน บี สาม ค่ะวิตามิน บี สาม นะคะถูกเรียกอีกในชื่อหนึ่งว่าคือไนอาเซนามายค่ะหรือที่หลายๆแบรนด์นะคะก็จะเรียกว่า ครีมไนอาเซนามายนะคะตัวไนอาเซนามายเนี่ยมีประโยชน์ในการช่วย ในเรื่องของผิวต่างๆมากมายค่ะนั่นก็คือสามารถฟื้นฟูบำรุงผิวได้อย่างครอบคลุมนะคะทั้งในเรื่องริ้วรอยโดยไนอาเซนามายค่ะจะไปสร้างคอลลาเจนบนชั้นผิวทำให้ผิวของเราค่ะเด้งอิ่มฟูดูกระชับมากขึ้นนะคะอีกทั้งยังมีส่วนในช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราค่ะโดยกระตุ้นการสร้างเซรามายนะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งอย่างมากเลยค่ะ ช่วยควบคุมความมันนะคะโดยไนเซรามายค่ะจะไปปรับสมดุลในต่อมไขมันนะคะและป้องกันไม่ให้ผลิตน้ำมันมากเกินไปค่ะ นอกจากนั้นนะคะไนเซรามายยังช่วยในเรื่องของกระชับรูขุมขนค่ะลดการระคายเคืองลดริ้วรอยแดงรอยดำช่วยลดสิวอุดตันรอยสิวมีส่วนทำช่วยในการลดอาการอักเสบนะคะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวอักเสบอย่างมากเลยค่ะ และมันจึงนะคะจึงมีส่วนประกอบสำที่ได้รับความนิยมนะคะในผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าและผิวกายเป็นอย่างมากในปัจจุบันค่ะส่วนมากเนี่ยไนเซรามายนะคะจะอยู่ในครีมนะคะที่มีน้ำเป็นเบสนะคะเช่นเซรั่ม essence สเปรย์มอยเจอไรเซอร์เนื้อบางเบาค่ะ มาถึงสกินแคร์สำหรับคนวัยหนุ่มสาวนะคะ ถ้าหากใครนะคะมีผู้ที่จะให้ของขวัญเนี่ยเป็นวัยหนุ่มสาวเนี่ยการเลือกสกินแคร์นะคะควรเลือกสกินแคร์นะคะที่มีสารสำคัญที่จะช่วยปรับให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นค่ะ เช่น สารสกัดจากมะขามป้อมค่ะ นอกจากมะขามป้อมอะค่ะจะแก้ไอได้แล้วนั้นนะคะ มะขามป้อมยังมีประโยชน์ในเรื่องของความกระจ่างใสอีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอย เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวของเราได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นอีกสารหนึ่งที่จะพูดถึงในเรื่องของการทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ก็คือสารสกัดจากดอกเดซี่ค่ะ สารสกัดจากดอกเดซี่นะคะ มีสารสำคัญนะคะ ที่จะช่วยบำรุงผิวของเราต่างๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอนโทไซยานิน ฟลาโวนอยด์และที่สำคัญเลยก็คือแอลอาบูตินค่ะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสป้องกันและบรรเทาปัญหาความไม่สม่ำเสมอของผิวได้ค่ะ โดยตัวแอลอาบูตินเนี่ยมันจะไปช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในกระบวนการสร้างเม็ดสีผิวนะคะ ลดความหมองคล้ำและจุดด่างดำได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ มีใครกันทราบกันบ้างไหมคะว่าสารสกัดจากชะเอมเทศอะค่ะมีประโยชน์ในเรื่องของผิวมากมายเลยค่ะ โดยสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ มีสารสำคัญนะคะ ก็คือตัวลิโคชาโคนเอค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของผิว ช่วยลดอาการอักเสบ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดการสร้างเม็ดสีเมลานินเนี่ย ช่วยปรับให้สีผิวกระจ่างใสขึ้น ลดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำที่ฝังลึกนะคะ ลดปัญหาผิวแห้งแดงคัน ผื่นที่เกี่ยวกับการอักเสบได้ค่ะ และผิวหมองคล้ำหลังจากเผชิญแสงแดดได้ด้วยค่ะ ลดความมันส่วนเกินและการเกิดสิวได้ดีอีกด้วยค่ะ ค่ะ เมื่อทราบถึงนะคะ สารสำคัญต่างๆที่อยู่ในเครื่องสำอางของเราแล้วนั้นค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นนะคะ ก่อนที่จะไปถึงไอเดียของขวัญชิ้นถัดไปนะคะ วันนี้เฟิร์นก็จะจะขอแชร์ tips and trick ค่ะ ในการขั้นตอนการลงสกินแคร์ต่างๆนะคะ โดยนะคะขั้นตอนเนี่ยมีไม่ไม่เยอะเลยค่ะ แค่ หก ขั้นตอนเท่านั้นเอง เมื่อเรามีสกินแคร์ที่ดีแล้วนั้นนะคะ การลงสกินแคร์ที่ถูกวิธีก็จะทำให้สกินแคร์ของเราค่ะ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ โดยมาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ถ้าใครที่แต่งหน้าทุกวันนะคะ ก็แนะนำเลยว่าควรใช้ cleansing ในการทำความสะอาดเครื่องสำอางค่ะ หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าใครที่ทาแค่ครีมกันแดดนะคะ ก็ควรจะใช้ตัว cleansing อะค่ะเช็ด เช็ดตัวสารกันแดดออกก่อนให้หมดก่อนนะคะ โดยขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราใช้ cleansing เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางแล้วนั้นเนี่ย ก็ควรจะใช้ตัวเจลล้างหน้าหรือโฟมล้างหน้านะคะ ที่อ่อนโยนทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เพื่อล้างเครื่องสำอางให้ออกหมดอีกรอบนึง แล้วก็เป็นการล้างตัว cleansing ทำให้ผิวหน้าของเราค่ะ สะอาดหมดจดนะคะ พร้อมที่จะบำรุงในขั้นตอนถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ การใช้โทนเนอร์เช็ดผิวหน้าค่ะ ตัวโทนเนอร์ค่ะ ควรจะใช้เช็ดผิวหน้าหลังจากที่ล้างหน้าทันทีนะคะ เพราะว่าการใช้โทนเนอร์เช็ดผิวหน้าจะเป็นการทำให้นำให้รูขุมขนของเราอะค่ะ เปิดนะคะ พร้อมรับที่จะรับการบำรุงในขั้นตอนถัดไปค่ะ ตัวโทนเนอร์เองเนี่ย ขอโทษค่ะ ตัวโทนเนอร์เองเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ ทำให้สกินแคร์ค่ะนำเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ในขั้นตอนที่สี่ถึงขั้นตอนที่หกนะคะ จะเป็นการลงเครื่องตัวสกินแคร์แล้วนะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ ก็ควรเลือกสกินแคร์นะคะ ที่มีเนื้อบางเบาที่สุดก่อนนะคะ นั่นก็คือตัวน้ำตบหรือตัว essence ค่ะ ลงให้ทั่วใบหน้าก่อนนะคะ รอให้ตัวน้ำตบหรือ essence ของเราเนี่ยลงสู่ผิวสักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นการให้ลงตัวเซรั่มค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ โดยเซรั่มเนี่ยค่ะ ก็จะมีเนื้อหนักกว่าตัว essence นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีเนื้อแบบ เขาเรียกว่าเนื้อเหนียวข้นเข้ากับตัวครีมค่ะ โดยตัวเซรั่มเนี่ยมันก็จะมีสารสกัดนะคะ หลากหลายอย่างนะคะ ฉะนั้นนะคะก็ควรเลือกให้เหมาะกับปัญหาผิวแล้วก็สภาพผิวของเราด้วยนะคะ มาที่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือการทาครีมกันแดดบำขอโทษค่ะ การทาครีมบำรุงผิวหน้าค่ะ ตัวครีมบำรุงผิวหน้าเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยล็อกตัวสกินแคร์ต่างๆอะค่ะ ไม่ให้หลุดออกไปนะคะ หลังจากที่ลงพวกเซรั่มหรือว่าน้ำตบมาแล้วค่ะ แล้วถ้าหากเป็นตอนเช้านะคะ ใครที่มีตัวครีมกันแดดนะคะ ก็แนะนำว่าให้ลงหลังตัวทาครีมบำรุงผิวหน้านะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เป็นยังไงคะ หกขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาถึงที่ไอเดียของขวัญที่ชิ้นถัดไปนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ เป็นอ่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะคะ มอบให้กันใน เทศกาลอยู่แล้วนะคะ ยิ่งในช่วงที่มีโรคระบาดนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ แต่ว่าเรานะคะก็ควรเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ให้เหมาะกับผู้รับของเราด้วยค่ะ หากผลิตภัณฑ์แรกนะคะสำหรับนะคะใครที่จะซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้กับผู้สูงอายุนะคะ ก็จะแนะนำนะคะให้เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่บำรุงข้อและกระดูกเป็นพิเศษค่ะ เช่นตัวแคลเซียมค่ะ พบว่านะคะเมื่ออายุมากกว่า สามสิบถึงสามสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ ก็จะมีการสูญเสียมวลกระดูกมากขึ้นนะคะ โดยอย่างยิ่งนะคะ เฉพาะนะคะ คนที่หมดประจำเดือนนะคะ โดยปริมาณแคลเซียมที่ควรได้รับต่อวันนะคะ ก็คือ แปดร้อย มิลลิกรัมต่อวันสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบเก้าถึงห้าสิบ ปีค่ะ และสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีนะคะ ควรได้รับแคลเซียม หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันค่ะ สำหรับอาหารเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ที่จะมาแนะนำในวันนี้เลยก็คือวิตามินซีค่ะ วิตามินซีนะคะมีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ และก็มีส่วนช่วยเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ วิตามินซีเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยการสร้างคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวของเราแลดูกระจ่างใสขึ้นได้ด้วยค่ะ โดยนะคะแนะนำหากต้องกินวิตามินซีเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ยควรจะผู้ใหญ่นะคะ ควรรับปริมาณวิตามินซีคือ หนึ่งพัน ถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ค่ะ มาถึงนะคะอาหารเสริมนะคะที่ในช่วยของเรื่องการชะลอวัยค่ะ หลายๆคนคงทราบนะคะว่าตัวแอสตาแซนทีนเนี่ยเป็นสารที่ฮอตฮิตอยู่ในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าเปิดไปทางโซเชียลไหนก็ตามนะคะ ก็จะเห็นการโฆษณาตัวแอสตาแซนทีนนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ โดยแอสตาแซนทีนเนี่ยมันจะเป็นสารสีแดงนะคะ ในกลุ่มเซนโทฟิลในตระกูลแคโรทีนอยด์ค่ะ โดยจริงๆแล้วในแอสตาแซนทีนจะพบได้ในอาหารนะคะ ที่มีสีส้มแดงนะคะ เช่นไข่ปลาคาเวียร์ปลาแซลมอน เปลือกกุ้ง เปลือกปู และมากที่สุดในสาหร่ายสีแดงเลยค่ะ โดยแอสตาแซนทีนเนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ดีมากสารหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เขาเรียกกันว่าเป็นราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระเลยค่ะ โดยนะคะมีผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะคะทำการศึกษาประสิทธิภาพของสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ พบว่าตัวแอสตาแซนทีนเนี่ยมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ มากกว่าสารชนิดอื่นนะคะ มากกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า โคคิวเทนถึง แปดร้อย เท่า แล้วก็วิตามินอีนะคะ มากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ เท่าเลยทีเดียวค่ะ โดยประโยชน์ของแอสตาแซนทีนเนี่ยจะช่วยลดเลือนริ้วรอย สร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ช่วยทำให้ผิวสุขภาพดีนะคะ ผิวอมชมพูมากขึ้นด้วย อีกทั้งยังช่วยปกป้องการทำลายผิวจากรังสี ยู วี จากแสงแดดได้ดีอีกด้วยค่ะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมของร่างกาย และก็ช่วยลดอาการตาล้าค่ะ สำหรับปริมาณแอสตาแซนทีนที่แนะนำต่อวันนะคะ ก็คือ สี่ถึงสิบสอง มิลลิกรัมต่อวันค่ะ มาถึงที่สารชะลอวัยอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่ฮอตฮิตไม่แพ้กันเลยเนี่ย นั่นก็คือตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะ โคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ได้รับความนิยมนะคะ ในการต้านฝ้ากระหรือริ้วรอยต่างๆ อีกทั้งนะคะ ตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยยังสามารถบำรุงหัวใจ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวใจ ป้องกันระบบประสาทเช่นโรคอัลไซเมอร์ได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถลดอาการเหนื่อยล้าหลังออกกำลังกายได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ใครที่ทานยาในกลุ่มสแตตินลดไขมันนะคะ ก็ควรได้รับโคเอนไซม์ คิว เท็น เสริมอีกด้วยค่ะ มาถึงที่ผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปนะคะ ที่มีส่วนในช่วงเรื่องของการชะลอวัยนะคะ ที่มีความฮอตฮิตไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือคอลลาเจนค่ะ คอลลาเจนนะคะ เป็นโปรตีนที่พบมากที่สุดในเนื้อเยื่อเกี่ยวพันค่ะ โดยเป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ ของผิวหนังผมเล็บเส้นเอ็นและก็ข้อต่อค่ะ แม้ว่าเมื่อร่างกายของเรานะคะ จะสามารถสร้างคอลลาเจนขึ้นเองได้ค่ะ แต่ทราบหรือไม่คะว่าเมื่ออายุมากขึ้นค่ะ การสร้างเสื่อมสลายของคอลลาเจนจะมากกว่าการสร้างนะคะ โดยเฉพาะในคนที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปีนะคะ พบว่าการสังเคราะห์คอลลาเจนนั้นลดลงนะคะ ซึ่งคอลลาเจนที่ลดลงนะคะ อาจส่งผลทำให้ผิวหย่อนคล้อยและไม่กระชับได้ค่ะ ขาดความยืดหยุ่นนะคะ ฉะนั้นการกินคอลลาเจนเสริมนะคะ อาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่ลดปัญหาผิวของเราได้ค่ะ โดยคอลลาเจนที่แนะนำให้รับประทานนะคะ ก็คือจะควรที่จะเป็น hydrolyzed คอลลาเจนค่ะ เป็นคอลลาเจนโมเลกุลเล็ก ละลายและถูกดูดซึมนำไปใช้ได้ง่ายนะคะ ซึ่งการทานคอลลาเจนค่ะ อาจจะมีส่วนช่วยซ่อมแซมผิวหนังนะคะ ที่เสื่อมสภาพและลดริ้วรอยได้ค่ะ ถ้าหากใครนะคะที่อยากมีผิวกระจ่างใสไร้จุดด่างดำนะคะ วันนี้ขอเสนอเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นค่ะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ มีสาร oligomeric แอนโทรโปแอนโทไซยานินนะคะ หรือที่เรียกสั้นๆว่า โอ พี ซี ค่ะ โอ พี ซี ในเมล็ดองุ่นเนี่ยค่ะ มีบทบาทนะคะ ในการช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในกระบวนการสร้างเม็ดสีผิว ช่วยลดปัญหานะคะ การเกิดจุดด่างดำขึ้นได้ค่ะ ช่วยบำรุงผิวพรรณทำให้ผิวพรรณของเราอะค่ะ คงความอ่อนเยาว์ขึ้นได้นะคะ ทำให้ผิวของเราอะค่ะ มีความกระจ่างใส นอกจากจะช่วยบำรุงผิวแล้วนะคะ ตัวสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนี่ยยังมีส่วนช่วยนะคะ ในการป้องกันและลดอาการความรุนแรงของเส้นเลือดขอดได้อีกด้วยค่ะ โดยปริมาณสารองุ่นที่แนะนำต่อวันนะคะสำหรับเรื่องผิวกระจ่างใสเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการศึกษานะคะ พบว่าการรับประทานสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ ร่วมกับวิตามินซีค่ะ จะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เกิดคำถามขึ้นนะคะว่าอ้าวแล้วถ้าผู้ใหญ่ที่เรา เราจะให้ของขวัญเขาเนี่ย ไม่ชอบทานอาหารเสริมเนี่ยค่ะ การให้อะไรถึงจะตอบโจทย์นะคะ ในปัจจุบันนะคะ ก็แนะนำเป็นพวกกระเช้าผลไม้นะคะ โดยวันนี้นะคะ เฟิร์นก็จะมาแนะนำนะคะ ผลไม้มหัศจรรย์นะคะ ที่อุดมไปด้วยวิตามินนะคะ ต่างๆมากมายนะคะ สองชนิดด้วยกันนะคะ มาเริ่มที่ชนิดแรกเลยนะคะ ก็คือฝรั่งค่ะ ฝรั่งเนี่ยเป็นสุดยอดผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะ โดยมีวิตามินสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แม้ว่าตัวฝรั่งเองเนี่ยจะไม่ได้มีรสเปรี้ยวมากนะคะ แต่วิตามินซีของฝรั่งนั้นมีปริมาณสูงมากๆเลยค่ะ โดยปริวิตามินซีที่สูงมากอะค่ะ จะพบในเปลือกของผลฝรั่งค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อผลฝรั่งสุกมากๆเกินไปปริมาณวิตามินซีก็อาจจะน้อยลงขึ้นได้นะคะ มาถึงผลไม้มหัศจรรย์อันถัดไปนะคะ ก็คือมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นมีสารสารพัดสารชะลอวัยนะคะ ต้านมะเร็งได้ค่ะ โดยมะเขือเทศเนี่ยจะมีสารสำคัญที่คนทุกคนหลายคนรู้จักกันดีนะคะ นั่นก็คือสารไลโคปีนค่ะ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่นะคะ ต้านการอักเสบช่วยลดไขมันและน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ อีกทั้งมีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งหลายชนิดค่ะ โดยอย่างยิ่งนะคะ คุณผู้ชายก็คือมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ มีการศึกษาจำนวนมากนะคะ พบว่าการทานมะเขือเทศสด หรือว่าซอสมะเขือเทศ น้ำมะเขือเทศ สารสกัดมะเขือเทศ และสารไลโคปินสกัดนะคะ สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้อีกด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสาระความรู้ที่เฟิร์นนำมาฝากในวันนี้นะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอีกมากมายนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวเราสดใสต้อนรับปีใหม่นะคะ แต่นะคะในการทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในการเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ให้กับคนที่เรารักเนี่ยเราควรปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อนใช้นะคะ หากท่านนะคะมีโรคประจำตัวหรือยาที่ทานอยู่เป็นประจำนะคะ ค่ะ มาสู่ช่วงสุดท้ายของงานแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะขอ มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนกันค่ะ ตอบคำถามนะคะ เพื่อรับรางวัลค่ะคำถามง่ายๆเลยค่ะ มีแค่สี่ข้อเท่านั้นนะคะ มาเริ่มที่ข้อแรกเลยค่ะ ยกตัวอย่างสารที่ช่วยความเพิ่มความชุ่มชื้นมาหนึ่งอย่างค่ะ มีใครตอบได้ไหมคะ ค่ะขอหนึ่งท่านค่ะ มีของรางวัลแจกนะคะ มีของรางวัลมาแจกนะคะ อ่ะค่ะ ถูกต้องค่ะในเซราไมด์ค่ะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นได้เหมือนกันค่ะ เชิญขึ้นมารับรางวัลเลยค่ะ ค่ะ มาที่คำถามข้อต่อไปนะคะ เวลาลงสกินแคร์เราควรทาเซรั่มหรือครีมก่อนกันคะ ค่ะ อ่ะ เอาพี่คุณพี่คนนี้ด้านนี้ก่อนค่ะ เชิญค่ะ เราควรลงอะไรก่อนกันคะ
เซรั่มค่ะ
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเชิญขึ้นรับรางวัลค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ข้อต่อไปค่ะ หากอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีควรได้รับปริมาณแคลเซียมเท่าไหร่คะ คุณพี่ด้านหลังค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ เชิญรับของรางวัลค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อนี้ก็ง่ายอีกมากๆแน่ๆนอนค่ะ ยกตัวอย่างประโยชน์ของโคเอนไซม์ คิว เท็น มาหนึ่งอย่างค่ะ อ่าค่ะชะลอวัยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ มีคำถามจากทางออนไลน์เข้ามาค่ะว่าผิวหน้าแห้งควรใช้อะไรถึงเหมาะสมค่ะ
ค่ะ ผิวหน้าแห้งนะคะ แนะนำเป็นตัวครีมบำรุงผิวหน้าค่ะ ถ้าแนะนำในช่วงนี้เลยคือเป็นตัวเซรามายค่ะ เซรามายมันจะเป็นเกราะป้องกันผิวอะค่ะทำให้ผิวหน้าเรามีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่เนื้อของเซรามายอะค่ะ อาจจะมีความหนักหน้าหน่อยนะคะ ฉะนั้นนะคะแนะนำทาเป็นตอนกลางคืนนะคะ แล้วตอนเช้าค่ะแนะนำให้ใช้เป็นครีมที่มีส่วนผสมของเซรามายหรือตัวไฮยาลูรอนเพิ่มได้ค่ะ
ค่ะ เรียบร้อย ค่ะ ขอขอบพระคุณเภสัชกรหญิงธนัทพรนาคประกอบ เภสัชกรประจำ GPO Healthy Care ร้านขายยาองค์การเภสัชกรรม สาขากระทรวงสาธารณสุขมากๆเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมสาระความรู้สนุกๆในวันนี้ค่ะ แล้วผ่านไปแล้วนะคะ กับกิจกรรม Wednesday Pay Talk ครั้งที่ หก ในหัวข้อสวยสดใสต้อนรับปีใหม่นะคะ และองค์การเภสัชกรรมของเรายังมีกิจกรรมสาระความรู้จากทีมเภสัชกร แบบจัดเต็มตลอดทั้งปีให้กับทุกท่านอย่างต่อเนื่องนะคะ เราพบกันใหม่ในความสนุกกิจกรรม Wednesday Pay Talk ครั้งต่อไปในเดือนมกราคม วันที่ สิบ มกราคมค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาทางบนเวทีนี้ และทางออนไลน์เพื่อไปช้อปปิ้งที่ GPO Healthy Care ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ